คือมันสรุปความเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมก็ไล่อ่านทีละบรรทัดทีละบรรทัดเนี่ย ข้อสรุปแรกก็คือทำประชามติ2ครั้ง นะฮะ2ครั้งควบไม่ใช่หนัง
ทีเดียว
ไม่ใช่หนัง2เรื่องควบนะประชามติที2ครั้งทำทีเดียวเพราะนั้นเนี่ยก็จะต้องแก้256เพิ่ม 256/1 เข้าไปใส่เรียบร้อย
คือไอ้ 15/1 อะไรที่ว่า
สอง
ซึ่งอันนั้นก็คือจะเป็นรายละเอียดใช่ไหม
อันนั้นคือรายละเอียด
ว่าวิธีการของการจัดทำเนี่ยทำไงเช่นจะต้องมีสสร
ครับ อืม
แล้วสสรก็อาจจะต้องมีรายละเอียดที่มาว่าที่มาของสสรมันจะมาในรูปแบบไหนซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่เมื่อวานยังไม่ได้ลงรายละเอียดกัน
ครับ อืม ครับ
เหมือนกับว่าแจกกันบ้าน3 พรรคใหญ่บอกไปคิดมา
แจกการบ้าน ถูกต้อง
ว่าจะออกมาโมเดลไหนนะที่ให้ได้สสร
ครับและ อันที่สองเป็นเรื่องของข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของ ไทม์ไลน์เลยแหละพี่โก้ครับ
ครับ
ว่าจะหนึ่งถ้าแถลงนโยบายปลายเดือนกันยายนคือเดือนนี้นับไปเลยต้องยุบสภาภายในช่วงปลายเดือนมกราคม สื่อบางค่ายก็บอกเลย
ไล่เรียงซิไทม์ไลน์
ยุบ ก็ปลายเดือนนี้แถลงนโยบาย
ฮะ
แล้วก็หลังแถลงนโยบาย ยุบสภา4เดือนก็ไปชนปลายเดือนมกราคม และนะฮะก็จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่โดย จัดทำประชามติควบคู่กันไป
ก็แถวแถวเมษา
ประมาณนั้นมีนาเมษานะครับเพราะมันจะมีกรอบเรื่องของเลือกตั้ง45วันไม่เกิน60วันแล้วก็
กรอบของประชามติ
ประชามติ ก็90วันไม่น้อยกว่า90วัน
ถึง ไม่เกินเท่าไหร่นะ120
ไม่เกิน120วันนะฮะเพราะนั้นนี่คือกรอบที่2เกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์และสุดท้ายข้อสรุปที่3ก็คือ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยให้แต่ละพรรคไปสรุปไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องร่างแก้ไขเพื่อที่จะเพิ่มหมวด 15/1 ของตัวเองมาเสนอภายในสัปดาห์หน้า
ตอนนี้เราลองมาไล่ไทม์ไลน์จริงๆดูในภาษาเราก็ชอบวิเคราะห์ใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่ามีครม.เรียบร้อยกลางกันยา ก็คือสัปดาห์หน้าเนาะ
ครับ
แถลงนโยบายอะไรเสร็จสรรพเนี่ยแต่เท่าที่ฟังเขาแถลงเนี่ยคือเขาบอกเรื่องของฝ่ายบริหารก็ว่าไป แต่ฝ่ายสภาเนี่ยจะเดินหน้าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเลยเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเร่งที่จะเอาให้แต่ละ
ครับ
พรรคเนี่ยสรุปซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าจะเสนอเป็นกี่ร่างต่างคนต่างเสนอหรือว่ามาทำร่วมกันเลยแล้วเสนอ
ครับ น่าจะต่างคนต่างเสนอแล้วพอถึงเวลาก็
เอามารวมร่าง
นั่นแหละ พิจารณาทั้ง3ร่างแล้วก็รับไปพร้อมกันแล้วก็เอาร่างใครสักร่างหนึ่งเป็นร่างหลัก
ฮะ แต่นี้ถ้าดูจากคุณน้องไอติมเนี่ยก็พยายามจะเร่งรัดว่าสัปดาห์หน้าต้องจบนะว่าจะเสนอยังไงรายละเอียดประมาณไหนใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็อาจสมมุติว่า ปลายเดือนก็แล้วกันเข้าสภาวาระแรก ทันไหม
เข้าสภาวาระแรกปลายเดือน นะ
สมมติ
หลังเอาละไม่ต้องไปคำนึงว่าจะแถลงหรือไม่แถลงนโยบายเพราะนี่เป็นเรื่องของสภา
ฮะ
นะก็ ถ้าสัปดาห์หน้าจบก็น่าจะทันนะฮะปลายเดือนเนี่ยบรรจุเพราะเป็นเรื่องด่วนเนี่ยแล้วก็เป็นการประสานเป็นการภายในกับประธานวันนอร์ท่านก็สามารถที่จะบรรจุได้
อืม ก็ปลายกันยาต้นตุลาอ่ะ
นะ
หลังจากนั้นก็ต้องไปเข้าวาระสองอันนี้ต้องประชุมสองสภาด้วยใช่ไหมฮะ
ประชุมรัฐสภาครับ
อ่า ก็ไปเข้าวาระสอง ก่อนจะไปวาระสองนี้ต้องมีทิ้งไว้ไหมอะไรยังไงไหม
ไม่ต้องทิ้ง บรรทันทีที่บรรจุเนี่ยอย่างน้อยเป็นเรื่องใหญ่พี่โก้แล้วก็เรื่องไม่รู้ว่าที่มาสสรเนี่ยตอนนี้ยังฟุ้งอยู่เลยนะว่าจะ เลือกตั้งวิธีโค้งทางอ้อมกันอย่างไร
อืมอืม
ข้อเสนอของคุณไอติมนั้นละเอียดยิบมากนะ
อืมอืม
ในขณะที่พรรคเพื่อไทยเองเขาก็มีอีกชุดความคิดแล้วภูมิใจไทยเนี่ยจะเป็นชุดเดียวกันกับพรรคส้มไหมอันเนี้ยก็จะต้องมีการอภิปรายและการอภิปรายในพี่โก้นะฮะ
อืม 3 วัน
โอ้โหเอาเป็นว่า2วันเป็นอย่างน้อย
อืม
นะ2วันเพราะจะต้องให้เวลาสวเขาด้วยนะเพราะเขาก็มี200อ่ะ
อืม
นะแล้วในส่วนของสสสภาก็แยกเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ให้เวลาอภิปรายกันอย่างเต็มที่เพราะมันเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
อ่ะพี่โก้เผื่อไว้3วัน
อืม
3วันจบนะฮะพอ3วันจบเสร็จปุ๊บนะฮะก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
อืม
นะซึ่งก็จะต้องมีทั้งสัดส่วนของสภาของสส วุฒิสภารวมกัน ก็จะต้องมีกรอบเวลาว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
เรื่องแต่อันนี้ก็จะเร่งอีก
ต้องพิจารณาคือให้เวลากรอบเท่าไหร่30วัน60วัน
เอาสัก 30อ่ะ
นะฮะ 30วัน
อืมก็ไปอีกเดือนละ
นะฮะ ไปอีก1เดือนเมื่อกี้ต้นตุลาแล้วนะ
เมื่อกี้ต้นตุลา
ต้นตุลาก็น่าจะ
ก็เป็นต้นพฤศจิกา
โอ้พฤศจิกาเลยนะฮะ
ต้นพฤศจิกากลับมาเข้าวาระสอง
อันนี้ถ้าวาระ2เนี่ยโอ้โหไม่รู้คงจะไปแตะตรงนั้นตรงนี้พรุนกันไปหมดนะฮะ
อืม
ก็อย่างน้อย2วันอีกเหมือนกัน
อ่า
นะพอ2วันพิจารณากันรายมาตราเสร็จสับเสร็จเรียบร้อยนะฮะรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ว่าก่อนที่จะลงมติวาระ3ต้องทิ้งไว้15วัน
อืม
ทิ้งไว้15วันเมื่อสักครู่ต้นพฤศจิกายนเอาเป็นว่า ภายในเดือนพฤศจิกายนหรือไม่เกิน ต้นธันวา
ต้นธันวา
ก็ลงโหวตวาระ3นะฮะอันนั้นสมมุติว่าเสด็จน้ำที่ต้นธันวาคม
อืม อืม
นะรอที่จะเอาไปทำประชามติ
ไปทำประชามติซึ่งระหว่างนั้นก็คุยกับกกตไปว่ากำหนดวันวเวลานอวิธีการอะไรต่างๆการประชาสัมพันธ์อะไรเตรียมความพร้อมให้หมด
ต้องประสานรัฐบาลด้วยจะยุบสภาและจะต้องอยู่ในกรอบเดียวกัน45-60
อ่าอ่า
วันนั่นคือเลือกตั้ง
ฮะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าวาระสามเสร็จกว่าจะประกาศลงประชามติแล้วเรามีต้องมีเวลารณรงค์90 ถึง 120 วัน
เอา90 วันเป็นเบื้องต้นบวกไป3เดือนพี่โก้
อ่า
3เดือนนี่บวกจากต้นเดือนธันวาคมเอานู่น
มกรา
มกรากุมภามีนาโอ้
ก็นู่นก็เมษาอืม
เนี่ยเมษา อ่ะเมษาได้ประชามติ นะ
พร้อมกับการเลือกตั้ง
พร้อมกับการเลือกตั้ง
ก็เวลาไปรณรงค์ก็รณรงค์
นะ
พรรคไหนอยากจะแก้ทั้งฉบับก็ว่าไปรายละเอียดเป็นยังไงก็ไปเสนอใครไม่อยากแก้พรรคไหนไม่อยากแก้ก็บอกไปว่าไม่แก้
ครับ คือเราเห็นว่ามันไม่ต้องยุ่งยากบางส่วนมันดีอยู่แล้วตรงไหนมีปัญหาก็แก้ตรงนั้น
อืม
นะซึ่งก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยพี่โก้มันจะมีรายละเอียดที่บรรจุอยู่ในนะฮะ 256/1
วิธีการ
วิธีการไม่พอนะฮะ ในข้อสรุปเดิมที่ภูมิใจไทยก็ไปทางประชาชนไปทางประชาธิปัตย์พรรคอื่นๆเนี่ยดูเหมือนจะไหลค่อนไปทางเดียวกัน
อืม
แก้ทั้งฉบับเนี่ยไม่แตะหมวด1หมวด2นะครับพี่โก้ครับ
อ่า
เพราะนั้นเนี่ยมันก็คงจะต้องอยู่ใน
ก็ต้องก็เถียงเรื่องนี้กันอีก
ว่าจะแก้ยังไงซึ่งพรรคประชาชนเองเขาก็บอกว่าทั้งฉบับมันก็ต้องรวมทั้งหมด
อืม
และถ้าไม่ไปแตะตรงนี้แล้ว2หมวดเนี่ยมันไปโยงกับมาตราอื่นจะทำยังไง
อืม
เพราะนั้นก็ต้องเคาะกันให้ได้ว่าความหมายของการยกร่างใหม่หมดทั้งฉบับนั้นเนี่ยจะยกเว้นหมวด1หมวด2เหมือนที่เคยตกผลึกร่วมกันไว้ในระดับหนึ่งหรือว่านะฮะ เอาทั้งหมด
อืม
คราวเดียวอันนี้ ก็จะเป็นประเด็นที่ของเดิมของเก่าที่มันเคาะกันไม่สะเด็ดน้ำสักที
ส่วนสสรเนี่ยโมเดลที่ถ้ายึดโมเดล 40 ก็คือเลือกรายจังหวัดมา10คน ใช่ไหมฮะแล้วก็มา
ถ้าเอากันชั้นเดียวเชิงเดียวก็อย่างนั้นแต่ละจังหวัดนะไปสมัครเลย
ฮะ
นะแล้วก็เลือกกันเอง
10คน
10 คน
ส่งเข้ามาให้สภา
ให้รัฐสภาเป็นคนหยิบ
เลือก จังหวัดละคน
หยิบเอามาจังหวัดละคนในจำนวน10 คนนั้นน่ะ
แล้วก็ไปบวกกับสายวิชาการ
บวกกับผู้เชี่ยวชาญหรือที่จะสรรหาอีกมาอีกด้านหนึ่ง
ตอนนั้นมัน23คน
23 บวก 77 รวม บวก 76นะฮะ ตอนนี้มันก็มี
ตอนนั้นมัน 76จังหวัด
ก็เอาละตอนนั้นเขาจะให้มันลงล็อกที่99ไง
ใช่ตอนนี้อาจจะไป100
เลขสวย อาจจะเป็น101เลยไหมนะ ก็สุดแท้แต่
อืม
อันนั้นนะคือรายละเอียดที่จะอยู่ใน15หมวด 15/1 ที่ว่า
อืม
นะฮะแต่ทีนี้
ซึ่งอันนี้เป็นโมเดลปี 40
ปี 40
แต่ก็ไม่รู้ว่าที่สุดโมเดลปีใหม่นี่จะเอาไงกันคือจริงผมว่าแก้นะก็ไปแก้รายมาตราเนี่ยผมก็ยอมรับว่ารัฐธรรมนูญมันก็มีข้อบกพร่องอ่ะแต่มันก็ไปแก้รายมาตราได้เป็นเรื่องๆไป
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มันก็สามารถจัดลำดับความสำคัญได้นะว่า
ครับ
อะไรที่เราคิดว่าควรจะแก้ก่อนก็แก้ซะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เถียงกันมา2 ปีแล้วนะพี่โก้นะ
ก็ใช่แล้วก็
ไม่รู้มีใครบอกว่าอู้ถ้าไปเอาเป็นรายมาตราป่านนี้ไม่รู้ได้กี่มาตราแล้ว
ไม่แก้สักที เสร็จไปแล้ว
นะเพราะบางมาตราไม่ต้องทำประชามติ
อืม อืม
นะอย่างเรื่องของบัตรเลือกตั้งนะ2 ใบนั่นนะที่ใช้กันนะก็ถือว่าจบไปแล้ว นะ ทีนี้เอาละในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็คงจะนะทอดเวลาไปสักนิดหนึ่งแน่นอนที่สุดนะในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ถ้าจังหวะโชะตอนนี้นะพี่โก้นะก็ไม่มั่นใจอีกเหมือนกันว่าจะสามารถ
อืม
ฟื้นพรรคขึ้นมาได้ทันหรือเปล่าเพราะนาทีนี้ยังหาตัวไม่ได้ว่าจะเอาใครมาเป็นแม่ทัพแล้วก็นำทัพแม้กระทั่ง ตัวในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะต้องหล่อต้องสวยต้องมีอะไรต่อไม่อะไรครบอ่ะขายได้อ่ะ
ก็หมายถึงใคร
นะ ในพรรคเพื่อไทยไงก็ยังต้องเฟ้นหาอยู่เลยนะเพราะนั้นเนี่ยเพื่อไทยต้องรอเวลาในการที่จะต้องฟื้นฟูตัวเองเช่นเดียวกันกับพรรคประชาชนเนี่ยในสถานการณ์อย่างเนี้ยนะก็ไม่มั่นใจอีกเหมือนกันว่าถ้าเลือกตั้งเร็วนะฮะต่างคนต่างดูเหมือนว่า
อ๋อเพื่อไทย
จะลงตัวกันหมด พรรคภูมิใจไทยก็เพิ่งเข้ามาเป็นรัฐบาลอยากจะอยู่นานๆด้วยซ้ำไป
เอาแล้วจะประกาศทำไมอะว่า
นะ ฮะ
สี่เดือนยุบสภา
ก็เดินมาแนวนี้แล้วไงแล้วจะไปเป็นแนวอื่นได้ยังไงนะเขาพร้อมอยากจะให้ยุบตั้งแต่2 เดือนที่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ เออ
นะแต่พอมาถึงวันนี้มันก็จะต้อง แหมผมก็ไม่อยากจะบอกว่า
เองจริงๆมันก็เหมือนหลอกประชาชนเนอะที่บอกไอ้4 เดือนยุบสภาเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว
มันไม่มีจริง